ระยะนี้ผมติดตามดูว่า มันมีการพูดจาหาเสียง
อืม
บอกถึงนโยบายของพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าว บังเอิญผมเป็นคนที่ติดตามเรื่องข้าวมาตลอดชีวิต แล้วก็ทำวิจัยเรื่องนี้ ผมดูแล้วผมก็ถอดถอนหายใจ แล้วก็นึกในใจว่าอนิจจังทุกขัง
อนัตตา
อนัตตาพวกนี้ไม่เคยเรียนรู้เลยในอดีต นี่ผมพูดจริงๆประเด็นแรกเลยนั้นผมคิดว่าเราลองมาดูว่าคุณชัชชาติไปพูดอะไรที่กาฬสินธุ์ ผมดูแล้วผมก็กลุ้มใจ คุณชัชชาติไปพูด บอกว่าที่กาฬสินธุ์นะครับที่อำเภอเมืองขึ้นเวทีปราศัย บอกว่าทุกวันนี้ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำทั้งทั้งที่ราคาที่ร้านค้าขาย ให้ผู้บริโภคราคาสูง เช่นข้าวสวยหน้าร้านราคาตันละห้าหมื่น บาท แต่ชาวนาขายข้าวได้ตันละไม่ถึงหมื่นมันมีส่วนต่างที่เราต้องเอากลับคืนมาให้เกษตรกร เขาไปเทียบระหว่าง ข้าวสวย กับ ข้าวเปลือก
อืม
ผมคิดว่า ไอ้การเทียบอย่างนี้เนี่ยมันมันทำให้ลวงตาแม้แต่คนพูดเองเนี่ยก็เลยลวงตัวเองไปเรียบร้อย เพราะว่า คุณก็ต้องรู้ว่าข้าวเปลือกหนึ่งตันเนี่ยเวลาจะทำเป็นข้าวสาร มันได้ข้าวเปลือกหนึ่งร้อยกิโลก็แล้วกันเอาง่ายๆถ้าบอกเป็นตันเนี่ยคนบอกโอ้มันคิดไม่ไม่ไม่ออก หนึ่งร้อยกิโลทำเป็นข้าวสารเนี่ยทั้งข้าวที่หักและไม่หักคือหกสิบหกกิโล นะครับ
โอ้หายไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในหกสิบหกกิโลนี้เป็นข้าวเต็มเมล็ด เพียงแค่ประมาณห้าสิบ กิโล นะครับที่เหลือจะเป็นปลายข้าวปลายข้าวท่อนปลายข้าวเล็กปลายข้าว
อืม
เอ วัน ซี วัน อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นอันนั้นอันละ เพราะฉะนั้น มันเทียบกันตรงๆไม่ได้ระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวสาร และที่คุณชัชชาติไปพูดเนี่ยไปพูดถึงข้าว ข้าวสวยด้วย จากข้าวสารมันต้องไปหาข้าวสวยอีกถูกไหมครับ
ค่ะ
ข้าวสวยก็คือข้าวที่หุงแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเทียบโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดพวกนี้แล้วมันก็มีต้นทุนในการสีข้าวมันก็มีต้นทุนในการขนส่งมันก็มีต้นทุนในการที่เป็นข้าวสารเสร็จเรียบร้อยก็มีต้นทุนในการทำเป็นข้าวสวย ทั้งหมดนี้เนี่ยเวลาดูเผินๆเนี่ยมันหลอกตาตัวเองแล้วมันก็หลอกหลอกชาวบ้านด้วย
อืม ค่ะ
คราวนี้ มันสะท้อนอะไร ถ้าเราเทียบระหว่างข้าวที่ขาย ที่ให้คนกินในประเทศกับข้าวเปลือก การเทียบคู่นี้เนี่ยสะท้อนว่าคนเทียบเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องข้าวเลย ผมกล้าพูดอย่างนั้น เพราะอะไรคุณศิรินาลองค่อยๆฟังผม ข้าวเปลือกที่ชาวนาผลิตได้ทั้งปีเนี่ยนะครับ มันข้าวเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นสามกองด้วยกัน กองที่หนึ่งชาวนาปลูกเองกินเอง ใช่ไหมครับ กองที่สองชาวนาปลูกแล้วขายให้กับคนกินในประเทศ และกองที่สามชาวนาปลูกแล้วขายส่งออกต่างประเทศ ตกลงข้าวเนี่ยมันพันไอ้ราคาข้าวเนี่ยมันจะพัน กับส่วนที่ขายไปต่างประเทศและส่วนที่ขายในประเทศ ไอ้ส่วนที่ชาวนาปลูกเองกินเองเนี่ยไม่เป็นไรอันนั้นราคาจะสูงจะต่ำไม่เป็นไรชาวนาบอกฉันกินเองก็แล้วกัน คุณรู้ไหมว่าราคาข้าวเปลือกเนี่ยมันตามราคาส่งออกหรือมันตามราคาที่ขายในประเทศ
ส่งออก
มันตามราคาส่งออก เพราะอะไร เพราะถ้าราคาส่งออกมันสูง แล้วราคาภายในไม่สูง
อืม
ผู้ส่งออกรวยเละเลย กูซื้อต่ำขายแพง
ค่ะ
แต่ถ้าราคาส่งออกต่ำ แล้วเราไม่ต่ำ ราคาภายในไม่ต่ำผู้ส่งออกบอกเขาก็หยุดส่งก็จะซื้อแพงขายถูกได้ยังไง
อืม
ตกลงราคาส่งออกเป็นตัวกำหนดมาถึงราคาข้าวเปลือกไม่ใช่ราคาในประเทศ ไม่ใช่ราคาที่เขามาขายในในให้พวกคุณกินพวกผมกินที่ไม่ได้ปลูกข้าวแต่กินข้าว ที่อยู่ในประเทศไทย ตกลงให้ราคาข้าวสารในประเทศรวมทั้งข้าวสวยที่คุณชาติชัชชาติพูดเนี่ย มันวิ่งตามราคาต่างประเทศอีกทีหนึ่ง ถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อราคาตลาดในประเทศวิ่งตามราคาที่ชาวนาขายได้แล้วก็ขายส่วนกระถูกกำหนดมาจากราคาต่างประเทศ แล้วมันก็บวกค่าขนส่ง นะครับบวกค่าแปรรูปบวกอะไรต่อมีอะไรออกมา ถามว่าราคาข้าวสารในประเทศเนี่ยมันยังสูงเกินไปไหม ผมก็ต้องตอบ ว่างานศึกษาวิจัยแต่มันหลายปีมาแล้วบอกว่ามันสูงเกินไปที่ขายในประเทศ เพราะจากราคาที่ชาวนาได้และราคาข้าวสารที่ขายในประเทศ มัน มันสูงในลักษณะนี้ ก็คือว่า เวลาที่ราคาต่างประเทศขึ้นราคาข้าวสารในประเทศมันขึ้นทันที แต่พอที่ราคาข้าวสารในต่างประเทศมันลง ราคาชาวนาก็ลง แต่ราคาข้าวสารที่ขายตามร้านข้าว ทั้งหลายในประเทศไทยมันไม่ค่อยจะลงมันหนืด
อืม
คุณเข้าใจว่ามันหนืดไหม
ค่ะ
คือมันลงเหมือนกันอะแต่ว่ามันค่อยๆลง
นิดหน่อยอืม
เออเพราะฉะนั้นผู้ค้าจะได้กำไรพิเศษตรงนี้ถามว่าทำไม ทำไมก็เพราะว่าข้าวเนี่ยมันเป็น commodity หรือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตรวจวัดคุณภาพยาก เพราะคุณภาพในการจัดชั้นมันยากมันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นที่มันมีเกรด A เกรด B เกรด C ข้าวเนี่ยมันเป็นเม็ดเล็กๆมันผสมได้ และข้าวส่วนใหญ่ที่คุณไปเจอที่ร้านเนี่ยไปบอกเขาว่าขอซื้อข้าวหอมมะลิ คุณอย่ามั่นใจว่าคุณจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้มะลิร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันผสมได้เพราะมันเป็นเม็ดเล็กๆมันผสมได้มันก็ออกมา แล้วเขาก็จะเรียกมะลิจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาก็มีอ่ะเขาไม่ได้โกหกคุณเนี่ยมันก็มีมะลิบางส่วนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เวลาผู้ซื้อเนี่ยจะซื้อเนี่ย คุณดูข้าวไม่เป็นแล้วครับ ดูข้าวเนี่ยดูไม่เป็นแต่ถ้าหุงแล้วกินจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
อืม ค่ะ
แต่เมื่อหุงแล้วรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ คุณก็เลยติดอยู่กับว่าเฮ้ยเคยซื้อเจ้านี้ เคยซื้อตรานี้ มันเคยดี ก็กลับไปซื้อเจ้าเก่ากลับไปซื้อตราเก่า ถูกไหมครับเมื่อคุณผูกพันกับเจ้านั้นคุณไม่มีตัวเลือกที่จะเปรียบเทียบ การแข่งขันในตลาดในประเทศมันก็จะน้อย เพราะ เจ้าของตราเจ้าของร้านที่มีลูกค้าประจำที่ติดต้องอยู่ในดุลพินิจของเราว่าเราจะหยิบข้าวดีไม่ดีให้เขาอย่างไรเนี่ย ก็เรียบร้อยสิครับพอราคาต้นทุนมันลงมันเรื่องอะไรผมต้องลงแข่งกับคนอื่นเขาเพราะลูกค้ามันไปร้านอื่นไม่ได้มันไปเจ้าอื่นไม่ได้ คุณ เราต้องวิเคราะห์ให้เห็นถึง
อืม
เบื้องหลังจริงๆว่ามันเป็นเช่นนี้ คราวนี้ ผมจะกลับไปการหาเสียงของอีกพรรคหนึ่ง คือพรรคภูมิใจไทยไปพูดหลายแห่ง ว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาจะจัดการเรื่องข้าว โดยการที่จะทำเหมือนอ้อยและน้ำตาล ก็คือ จะเอาข้าวทั้งหมด มาจัดสรรผลประโยชน์ ให้ชาวนาประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ไปแบ่งระหว่างโรงสีกับผู้ส่งออก ผมฟังดูแล้วโอ๊ยมันเหมือนมันเหมือนอ้อยและน้ำตาลเลยเพราะว่า
อืม
อ้อยน้ำตาลมันมีพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่จัดสรรว่า โรงงานน้ำตาลร่วมกับชาวไร่อ้อย แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวไร่อ้อยเอาค่าอ้อยไปวัตถุดิบอีก สามสิบ โรงงานน้ำตาลเอาค่าในการเอาอ้อยมาแปรรูปเป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ส่งออกคุณอนุทินที่ไปบอกว่าจะทำเหมือนอ้อยและน้ำตาลหนึ่ง โรงสีมีกี่หมื่นโรงไม่ใช่เป็นกี่สิบโรงนะครับ มันรวมตัวกันได้ไหม สองชาวนามีกี่ล้าน
อืม
มันรวมตัวกันได้ไหมและชาวนากับโรงสีรวมกันแล้วเนี่ยคุณจะขายข้าวในประเทศราคาแพงกว่าราคาต่างประเทศอย่างนั้นหรือ ถ้าคุณขายข้าวในประเทศราคาแพงกว่ามันจึงทำให้ได้รายรับสูงขึ้นแต่ถ้ารวมไปแล้วราคาภายในมันก็ไม่มีทางสูง เพราะแล้วมันก็รวมกันไม่ได้ถามว่า ความฝันที่บอกว่าเราจะแบ่งผลประโยชน์ เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า ระหว่างชาวนากับ กับ โรงสีและผู้ส่งออกผมคิดว่ามันเป็นนโยบายที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่านี่แหละครับผมจึงบอกคุณว่าผมฟังเรื่องข้าวแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
ไม่เรียนรู้กันเลยแล้วบอกว่าจะมาเป็นผู้บริหารประเทศจะเป็นพรรคการเมือง และก็ทำกันพินาศเมื่อสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถ้าคุณไปค้นดูผมก็เตือนไอ้เรื่องจำนำข้าวราคาสูงกว่าตลาด
อืม ค่ะ
แล้วมันก็มีปัญหาจริงๆเที่ยวนี้ผมก็เลยเหี่ยใจ